โอเค
ดีเท่าไร
เล่นอะไร นะฮะ ก็อยู่ในห้องเรียนนะครับผมอยู่ในห้องเรียนของผมเองนะฮะ
งอมิดคอนนี่เอง
อะไรวันนี้คนนุ่มมิสนี่อะไร สำหรับครั้งนี้ก็อยู่ในห้องเรียนนั่นเองนะครับโอเค ก็อยู่กับ เพื่อนทุกคนในห้องนั่นเองนะครับผมโอเค
โอ้ยจำคลิปประยุทธ์ได้ป่ะโอ้เมื่อวานอ่ะ เฮ้ยต้องให้ไอ้จีทีเอ cover เพลงเว้ย
โทรศัพท์ใครอ่ะ
อ๋อโทรศัพท์ผมเองครับโทรศัพท์ผมเองครับโทรศัพท์ผมเอง
ถ่ายรูปมาหน่อย
โอเคนี่ครับก็ อยู่กับเพื่อนผมสองคนก็รู้สึกว่าจะเป็นเพื่อนสนิทนะครับ
5มิดเอง
เพื่อนสนิทก็เยอะพอสมควรนะครับ
โอ้อย่าลืมนะมา
รู้สึกจะเล่นกันเยอะมากเลยนะ
โอ้เดี๋ยว
เดี๋ยวสิพี่ผมขอถ่ายคลิปก่อนนะ
เอาลง channel เอาลง channel
นะครับโอเค นี่ก็รัสเซียนะครับ
จิรายุ TV ครับ ประยุทธ์ ประยุทธ์ ประยุทธ์ลงก่อน
เขาคือประยุทธ์2นั่นเองนะครับผมโอเค
จำชื่อตัวเองไม่ได้
มาต้นกับเกมที่หายไป
ก็อยู่
3 บาทเนี่ย นะครับตอนนี้หมดแพงว่ะ
ครับผม โอเค ต่อไป
แล้วหอนก็แล้ว ได้ไงสัตว์ ไม่ต้อง
โอ้พาทัวร์โรงเรียนเหรอ
ประธานอัดจุดเราด้วย
เอา
ประธานบุกตึกน้องทำไมเนี่ย ขอมั่งดิ
ผมไม่ได้โอ๊คไม่ต้องไอ้เหี้ยมันถ่ายรายการอยู่น่ะนะโอ๊คนะไปเดี๋ยวโอ๊คแคทเกมมิ่ง ถ่ายรายการอยู่ stop ก่อนโอ๊ค stop ก่อน แล้วไปฆ่ามัน
หมอมีเน็ตเหรอ
โอเคนะครับก็ไม่น่าจะพูดอะไรมากนะครับผม โอเคเดี๋ยวก็จะมาถ่ายอีกรอบนึงก็ตอนที่ กินอาหารแล้วกันเนาะ กินอาหารแล้วก็จับรางวัลเนาะ สวัสดีนะครับผมโอเคก็โทษทีนะครับพลาดตอนอาหารไปนะโอเคก็จะเอาไปตอนนี้แทนแล้วกันนะครับ ตอนนี้นะครับก็รู้สึกจะคึกคักกันน่าดูนะครับ จะแนะนำสมาชิกใหม่ของที่นี่นะครับสมาชิกใหม่ก็คือ ต้นปาล์มนะครับผม ปกติมึงสู้กล้องทำไมวันนี้มึงไม่สู้กล้องไอ้ดอก นะครับโอเค ก็อยู่กับเอิร์ธกันอีกเช่นเคยแล้วก็ ดีเจบูมนะครับผมดีเจบูมมา แล้วก็ดีเจเจเจครับผม
เจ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 
ก็ขอประทานโทษนะครับที่พลาดช่วงอาหาร มืดอะ อย่างมืดอะบอกตรงอย่างมืดอะ
แดกมา12ไม้อ่ะ3 คูณ 3ไม่ได้ไรวะ
ฮะ
2 คูณ 3ไม่ได้
2 คูณ 3
เออแดกมา36อ่ะ กินอ่ะแล้วเลยมึงอัดคลิปอ่ะ
โอเค
ไม่ต้องอัดแล้ว ขอเล่นเกมหน่อย
โอเคก็ไปกันแล้วนะครับผมบ๊ายบายครับ